สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ เจ้าคูโบต้านะครับผม KX เก้าหนึ่ง สาม Super Series X นะครับตัวนี้ครับผม อันนี้เรามา มาทำงานเคลียร์ ดินนะครับผม เคลียร์ลิงดินนะครับผมให้ ให้มันนั่นนะครับผม ยอเสียอีเทียเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไหลไปนู่นเลยไหน อันนี้เขี่ยหน้าดินนะครับให้ ให้มันเสมอเนาะ ให้มันเสมอกันนะครับผม อันนี้เราก็จะได้ อืม คูโบต้านะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม มันสูงมากเลยเลยเนาะถมไปถมมาเนี่ย งาน เราถมที่เสร็จแล้วก็ต้องมา ดึงเคลียร์ให้หมดจบนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ อืม โอ้โห โอ้มะม่วงมันมี อยู่ลูกหนึ่งครับนะ ใกล้สุกแล้ว อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงหัวช้างนะครับผม ปรับหน้าดินได้ไหมครับผม แต่โน่นเนี่ยจับให้สวยเสมอ เอามานี่แล้ว มันทำงานไปนี่ไปโน่นไปโน่น โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม